เชิญเลยคร
โอั
บวันนี้ห้องพี่เล้
ห้องใหญ่มาก
ย อันนี้ก็เป็นไพ่ยิปซีเขาใช้มือ handmade วาดทุกอันและมีชุดเดียวในโลก พญานาคเนี่ยเป็นผู้คุมสมบัติ อันนี้เราก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เราก็ต้องบูชาพญานาค อันนี้ไฮไลท์เขาเรียกว่าแมลงภู่คำเป็นเครื่องรางของชาวล้านนา
นะ
จริง ๆ แล้วมาจากพม่าแล้ว
เอ้าหนูเป็นคนเหนือหนูไม่รู้นะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่รู้
อยู่เหนือโคราชเปล่า สวัสดีครับ ผมเคนสุรศักดิ์บุญชัยกับรายการ Delicious Ken รายการที่จะพาทุกท่านไปเปิดประสบการณ์รับประทานอาหารอย่างมีความสุขครับ ถ้าไม่อร่อยไม่หรูดูไม่แพงอย่ากินเสียเวลาเชื่อเคนครับ วันนี้เคนไม่ได้พาไปรีวิวอาหารอร่อยๆที่ไหนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเคนเองเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ทำงานผมแล้ว บริษัทหลักทรัพย์ KPM จำกัด ย่อๆ เรียกว่า KPM Security ก็ได้ครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ มีสาวสวยมาเยี่ยมชมบริษัทผมด้วยครับ ขอเชิญน้องมิวครับ
สวัสดีค่ะพี่เคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมิวนะคะโสภาพันธ์คนดีค่ะ พี่เคนคะมิวอยากรู้ว่าบริษัท KPM Security จำกัดของพี่เคนเนี่ยทำอะไรคะ
บริษัทหลักทรัพย์เราเนี่ย
ค่ะ
ได้ใบอนุญาตจากกระทรวงการคลัง ให้เราสามารถทำตราสารหนี้ได้ครบวงจรเลย
อ๋อค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้มีระยะยาวระยะสั้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งน้องมิวครับ น้องมิวอะรู้เรื่องเงินเงินทองทองบ้างไหม
ค่ะ เรื่องเงินชอบมากพี่เคนหนูมีเงินเป็นของสะสมด้วยอย่างคนอื่นสะสมสแตมป์สะสมอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูสะสมเงิน
สะสมเงินดีมากเลยครับเหมาะกับเรื่องการลงทุนมาก
ใช่
แต่ว่าผมมีสะสมงานศิลปะประติมากรรม
ค่ะ
แล้วมีไพ่ยิปซีด้วย
ยิปซีด้วย
เดี๋ยวพาเข้าไปชม เชิญเลยครับพี่พาไปชมทัวร์แล้ว
เดินเลยนะคะ โอเค
โอ้โหนี่เป็นไงพนักงานเราสวยไหม
สวยทุกคน
สวยทุกคนเลยไหม
สวยน้อยกว่าหนูนิดนึง
นิดนึง ได้จ้าฝ่าย HR ครับ
ค่ะ
คุณหนานเนี่ยบ๊ายบายคุณหนานก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายก่อนโอเคสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นฝั่ง Operation ครับที่ดูเกี่ยวกับเรื่องระบบงานต่างๆในบริษัท
อ๋อ อืม
นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น Operation เหมือนกันพี่เคนเป็นไงบ้าง
พี่เคนหล่อใจดีพี่เคนหล่อใจดี
โอ้
นี่ เหมือนกัดฟันอะเหมือนกัดฟันกัดฟันพูดหรือเปล่า
วันนี้งานอวยมาเต็ม
<laughs>
เชิญเลยคร
โอั
บวันนี้ห้องพี่เล้
ห้องใหญ่มาก
ย แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นงานที่ได้จากประเทศอิตาลีมิลานนะครับไปืเจอคนวาดไพ่ยิปซีเวลาเขาจะวาดไพ่ยิปซีเนี่ยเขาจะวาดเป็นบนกระดาษประมาณ
อ ม
A4 อย่างเงี้ยเป็นต้นแบบขึ้นมาก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นค่อยเอาไปย่อเป็นไพ่ใบเล็กๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชานะครับเป็นกำลังใจในการทำงาน องค์หนึ่งพิเศษอยากจะเล่าให้ฟังพระพิฆเนศ
ค่ะ
องค์นี้ได้มาจากที่อินเดีย
โอ้
ก็คือพี่ชายของพี่เนี่ยก็ไปที่อินเดียนะครับแล้วไปประกอบพิธีเอาพระพิฆเนศไปลอยน้ำแม่น้ำคงคาเห็นไหมองค์นี้ผ่านการลอยน้ำแม่น้ำคงคาจริงๆอันนี้ก็เป็นไพ่ยิปซีจากอีกศิลปินอีกคนหนึ่งดังมากอยู่ที่มิลานไพ่ยิปซีจริงๆแล้วเนี่ย1เซตโดยทั่วไปมันจะมี78ใบนี่คือ1เซตของเขานะครับ
ค่ะ พี่เคนจำได้หมดไหม78ใบเนี่ย
จำได้ต้องจำได้คนดูดวงคนศึกษาต้องจำได้อยู่แล้วฮะว่าไพ่ใบไหนเป็นยังไง
จำได้ทุกใบเลย โอ้ ทำไมถึงชอบดูดวงคะ
เมื่อก่อนเนี่ยตอนประมาณสักอายุ 12-13 ขวบเนี่ย
อื
พี่เคยไปดูดวงเสร็จแล้วก็ดูไพ่ยิปซีเนี่ยแหละดูเสร็จปุ๊บเราไม่ได้คำตอบเราไม่ได้ความกระจ่างจนรู้สึกว่าถ้าเราไม่สามารถไปดูหมอดูแล้วเราได้คำตอบที่ชัดเจนเราดูเองดีกว่าจนถึงเข้าใจศาสตร์นี้เขาใช้มือ
ค่ะ ค่ะ
handmade วาดทุกอันแล้วมีชุดเดียวในโลก ครับน้องมิวอันนี้คือภาพสะสมของพี่เองรูปแรกนี้เลยชื่อภาพท้าววิรูปักษ์ดูออกไหมดูรูปก่อน
ค่ะ ท้าววิรุณปักษ์ พญานาค
พญานาค
ใช่ค่ะ
คนที่บูชาพญานาคเนี่ยชอบขออะไร
ขอเรื่องเงินทอง
เงินทองพญานาคเนี่ยเป็นผู้คุมสมบัติอันนี้เราก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่เราก็ต้องบูชาพญานาคอันนี้ชื่อภาพท้าววิรุฬหกน้องมิ้วแปลก่อนวิรุฬหก
วิหกก็คือนก
เป็นนกคอท่านท้าววิรุฬหกก่อนเป็นรูปอะไรฮะ
พญาครุฑค่ะ
พญาครุฑแต่มีคนชอบบอกนะพญาครุฑกับพญานาคเนี่ยตามประวัติศาสตร์ได้เรียนบ้างไหม
ฮะ เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้
เขาตีกัน
ใช่เขาตีกัน
สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งสององค์จะเป็นพญานาคหรือพญาครุฑก็ดีก็จะไปรับใช้พระพุทธเจ้าอยู่ดี
อือหือ อ๋อ
ต้องดูเรื่องดูให้จบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านบอกอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่จริงผมบูชาแล้วนี่นะครับทั้งพญานาคพญาครุฑอยู่ที่เดียวกันตอนนี้ยังทำงานมีความสุขดีอยู่
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น2ภาพเขียนที่สะสมอยู่แต่จริงๆแล้วภาพทั้งหมดจะมี4ใบ
ก็คือสี่ทิศเลย
4ทิศเลยยังขาดอีก2ใบนะครับเมื่อครบเมื่อไหร่จะเชิญน้องมิ้วมาชมอีกรอบหนึ่ง
โอ้ได้เลยพี่เคน
เพราะคิวอาจารย์มันท่านยาวมากไหนๆก็ไหนๆแล้วดูประติมากรรมหน่อยไล่มานี่ตรงนี้เลยใกล้ๆก่อน
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นรูปอะไร
เหมือน เหมือนครุฑป่ะรูปปากจะงอยเขาเหมือนครุฑนะ
คล้ายๆ ก็ท้าววิรุฬหกนั่นแหละ
ใช่ไหมอืม
แต่อันนี้ออกแนวพุทธศิลป์จะมีความสวยงาม
ค่ะ
มากกว่านะศิลปะมันจะมีโค้งมี curve สีสันเนี่ยจะมองเป็นงานศิลปะองค์นี้คืออะไรฮะพอดูออกไหม
เหมือน โลห้าเหรอไม่ใช่โรสี
ร .4 รัชกาลที่4ครับเหมาะสำหรับคนทำเกี่ยวกับเรื่องการเงินเหมือนกันท่านเนี่ยได้สร้างโรงกษาปณ์ขึ้นมาโรงกษาปณ์คืออะไร
ค่ะ ทำเหรียญทำเหรียญ
ทำเหรียญมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็ต้องบูชาเสด็จปู่ร.4 อันนี้ไฮไลท์เขาเรียกว่าแมลงภู่คำ
รอสี ใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่ผึ้งแล้วพี่
ตระกูลเดียวกันไม่เป็นไรแต่สูงกว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันนี่แหละเป็นเครื่องรางของชาวล้านนาจริงๆแล้วมาจากพม่า
อ๋อแต่คนเดียวกัน อ๋อ เอาหนูเป็นคนเหนือหนูไม่รู้นะเนี่ย
แล้ว ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่รู้
อยู่เหนือโคราชเปล่า
<laughs>
คือในบัลลังก์ของบุเรงนองเนี่ยจะมีแมลงภู่คำอยู่ทั้งหมด8คู่เสริมเรื่องบารมีนะครับเหมือนพญาบุเรงนองลบไปเป็นไงชนะหมดแล้วก็เรื่องเมตตามหานิยมมีแฟนหรือยัง
ค่ะ อืม โอ้ ยังไม่มีค่ะโสดค่ะ
ยังไม่มีแฟน ขอแมลงภู่คำได้เลยอ่ะ
โอ้ต้องขอแล้วล่ะงั้นน่ะ
ขอเลย สาธุ
<laughs>
ได้แล้วอันนี้ไม่เคยให้ใครดูเลยนะแต่จะให้มิ้วดู
อะไรพี่เคน
ใครทำ
ทำไมพี่เคนต้องใส่น้ำแดงลงไปด้วย
ไม่ใช่น้ำแดง
เอาไม่ใช่น้ำแดงเหรอ
อันนี้ น้ำมันพญาไก่จากพม่าเสริมเรื่องของเมตตามหานิยมไปแล้วก็แช่ไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็สวดมนต์
ค่ะ
ทุกๆวันทำแล้วเรามีความสุขเรามีสติสมาธิในการทำงาน
อ๋อ ค่ะ แต่หนูงงมากทำไมพี่เคนรู้เยอะจังเลย
โอ้โหต้องศึกษาเป็นคนชอบศึกษาต้องบอกแบบนี้เราอยากรู้เรื่องอะไรเราต้องทำรีเสิร์ชค้นคว้า
ค่ะ
นะครับถ้ามาเจอพี่นะเมื่อ5 ปีที่แล้วนะเรื่องพวกนี้พี่ไม่มีเลยเป็นคนแบบปกติธรรมดามากไม่มีเนี่ยศิลปะไม่มี ของสะสมพวกนี้ไม่มีเลยแต่เราเริ่มแบบศึกษาแล้วมีความสนุกกับเขา
อื
นะฮะแล้วก็รู้สึกดีเมื่อเรามีกำลังใจในการทำงานมีสติในการดำเนินชีวิตนะครับมันก็เลยเนี่ย
ม ค่ะ
มาเยอะขนาดนี้ ถัดมาเนี่ยพญาครุฑท่านเป็นนกแล้วก็ข้างบนเป็นองค์นารายณ์
ค่ะ
นารายณ์ทรงครุฑตำนานก็คือว่าเขากำลังมีนารายณ์ทรงครุฑสู้กัน
ค่ะ
สู้กันเสร็จปุ๊บหาคนแพ้ชนะไม่ได้ฝีมือเท่ากันเหมือนหนังกำลังภายในก็เลยตกลงกันว่าโอเคเสมอกันแต่ขอให้ พญาครุฑเนี่ยเป็นพาหนะขององค์นารายณ์ได้ไหมพญาครุฑยอมก็เลยมีปางนี้นารายณ์ทรงครุฑอันนี้ก็คือ
นารายณ์ทรงครุฑ พญานาค
อะไรน้องมิวดู
พญานาค
พญานาค
ใช่ค่ะ
อ่ะพญานาคเห็นไหมมันจะมีความสวยงาม
ค่ะ
นะครับชอบสะสมของสวยงาม
พี่เคนเช่าเหรียญมาด้วยเต็มเลย
เหรียญมาด้วยนี่ก็เหรียญดูเหรียญก็ได้อยากดูเหรียญอันนี้ก็เป็นเหรียญพญานาค นะครับมีหลายสีเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเดี๋ยวก่อนกลับเอาไปเหรียญนึงนะนี่เรามีเหรียญสำหรับผู้หญิงด้วย
โอ้
อันสุดท้ายละอยากจะโชว์เอ้นี่เดี๋ยวตกใจนี่คืออะไรเดี๋ยวผมยกไปเทียน
เทียน เทียนค่ะเทียน
ไม่เทียนพรรษาเวลาเราไปทำพิธีนะครับก็จะมีเทียนเขาถือว่าเป็นเทียนชัยทุกคนก็จะเอากลับมาบูชาที่บ้านเทียนนี้ก็ผ่านพิธีที่ทำที่คำชะโนดพ่อปู่ศรีสุโธ
อ๋อค่ะ
นะครับทำพิธีมาเรียบร้อยก็เขาจะแจกญาติโยมกันคนที่ไปก็ให้เทียนกลับมาบูชาที่บ้าน นี่แต่ไม่จุดที่นี่นะ ผมกลัวไฟไหม้
คือหนูอยากมีความรู้มีเงินแบบพี่เคนบ้างเนี่ยต้องทำยังไง
อ้าวก็ต้องเรียนเรื่องการเงินสิครับพร้อมไปเรียนหรือยัง
พร้อมค่ะพร้อมนานแล้ว
ถ้าพร้อมครับเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องการเงินกันเลย
ได้ค่ะ
ครับไปเลยครับ
ไปเลยนะคะ โอเค
เมื่อเราพร้อมเรียนเรื่องการเงินกันแล้ว
ค่ะ
นะครับเราขออนุญาตถอดเฟสชิลเราอยู่ในระยะที่ปลอดภัยแล้วครับ
ได้เลย
เพื่อการเรียนที่สนุกสนานนะได้ความรู้ในวันนี้เอาคำถามแรกก่อนเลย
หนูอยากรู้ว่าหุ้นกู้คืออะไร
แต่ก่อนรู้เรื่องหุ้นกู้เนี่ยอยากให้รู้2คำนี้ก่อนอ่านว่าอะไรคำแรก
หนี้
นี่อันที่สอง
ทุน
เอาสองคำนี้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปไกลหนี้กับทุนเราต้องแยกกันให้ออกก่อนว่าอะไรเป็นหนี้อะไรเป็นทุนยกตัวอย่างมีเพื่อนชวนเราไปบอกมิวมิวตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้เรามาขายของออนไลน์กันดีกว่าวัยรุ่นชอบขายอะไรออนไลน์
ค่ะ อืม อ๋อขายเสื้อผ้าเครื่องสำอาง
ขายเสื้อผ้าเครื่องสำอางเป็นไงขายพันคนสำเร็จกี่คน
อ๋อนิดนึงอ่ะ1%นะ
<laughs> ถ้าเกิดเพื่อนชวนเราขายของมิวมาลงทุนด้วยกัน 500,000 อันนี้เรามีความเป็นเจ้าหนี้หรือเจ้าของ
เจ้าของ
เจ้าของอันนี้คือคำว่าทุน คือมีความเป็นเจ้าของเอาใหม่ ตัวอย่างเดิมเลยเพื่อนโทรมาหามิวมิวเราอยากทำออนไลน์ขายเสื้อผ้าต้องลงทุนล้านหนึ่งขอกู้หน่อย 500,000 เหมือนกันตัวเลขเดียวกัน
ค่ะ
อันเนี้ยมีความเป็นเจ้าหนี้หรือเจ้าของ
เป็นหนี้แล้วแหละเป็นเจ้าหนี้ใช่
เป็นหนี้ถูกไหมมันเป็นหนี้ก็คือคำว่าหนี้ กลับมาที่คำถามครับเมื่อกี้มิวถามว่า
หุ้นกู้คืออะไร
หุ้นกู้คืออะไร
หนูถามว่าหุ้นกู้คืออะไร
โดยปกติหุ้นกู้ก็คือจะมีคนเนี่ยเขาต้องการเงินเขาก็จะมาขอกู้เงินจากนักลงทุนสมมติเราไปลงทุนกับเขาเนี่ยเราเป็น
เราเป็นเจ้าหนี้
เจ้าหนี้ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นกู้คือตราสารหนี้
ใช่เราเป็นเจ้าหนี้ ค่ะ
ไม่ใช่ตราสารทุนตรงนี้แยกให้ออกก่อนนะถัดมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ต้องทราบคือผลตอบแทนเราจะลงทุนเป็นเจ้าหนี้ก็ได้เป็นเจ้าของก็ได้เราต้องได้รับผลตอบแทนผลประโยชน์ของการให้กู้เงินเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ดอกเบี้ยค่ะ
ดอกเบี้ยถูกต้องหุ้นกู้เหมือนกันหุ้นกู้เนี่ยคือเราเป็นเจ้าหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เขากู้เงินแหละเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่ได้ก็ต้องได้เป็นดอกเบี้ย
ค่ะ ความเสี่ยงของหุ้นกู้ระยะสั้นกับระยะยาวนี่มันมีความต่างกันไหมคะ
หุ้นกู้ที่ระยะสั้นเนี่ย
ค่ะ
จะเสี่ยงน้อยกว่าหุ้นกู้ระยะยาวมิวมิวขอยืมเงินหน่อยอีกปีหนึ่งคืน
โอ้ยาวไป
ยาวไปกับอีกคนนึง
ยาวมาก
น้องมิวขอยืมเงินหน่อย3 วันคืน
โอ้3 วันนี้ให้ยืมเลยค่ะ
เห็นไหมเรารู้สึกว่าระยะสั้นเนี่ยมันจะปลอดภัยกว่าเพราะเขาสัญญาว่าอีก3 วันเขาจะคืนหุ้นกู้ที่มีอายุยาวเนี่ยเสี่ยงกว่าสั้นเนี่ยก็เสี่ยงน้อยกว่า
เนี่ยฟังพี่เคนมาตั้งนานแล้วอยากจะลงทุนซื้อหุ้นกู้สักตัวเนี่ยพี่เคนมีการแนะนำยังไงบ้างคะ
ได้เลยการลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทหลักทรัพย์ KPM จำกัดเนี่ยต้องบอกเลยเรามีขั้นตอน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนมาแล้วจะให้ซื้อนะสมมุติว่าน้องมิวสนใจนะครับเราก็จะสัมภาษณ์ลูกค้าของเราก่อนว่าในอดีตเคยลงทุนอะไรมาก่อนหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูที่มาของแหล่งเงินว่าเขาเนี่ยมีรายได้มาจากไหนแล้วก็วิเคราะห์ความเสี่ยงของตัวเขาเองว่าเขารับความเสี่ยงได้
ค่ะ
มากน้อยเพียงใดจริงๆเรามีการวิเคราะห์คุยกันเป็นชั่วโมงเพื่อให้เรารู้ว่านักลงทุนคนนี้เหมาะแก่การลงทุนในหุ้นกู้หรือเปล่า
โหวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เคนมากๆนะคะที่ได้มาให้ความรู้กับหนูได้ความรู้ไปเยอะมากเลย
ครับผม ถ้าอยากได้ความรู้มากกว่านี้นะครับตามไปเรียนกับพี่ในรายการ
ค่ะ
KPM Knowledge รายการนั้นจะสอนเรื่องการลงทุนอย่างเจาะลึกเลยพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
โอเคครับผมเคนสุรศักดิ์วุฒิชัยกับรายการ Delicious Ken รายการที่จะพาทุกท่านไปเปิดประสบการณ์การลงทุนกับ KPM Security พบกันได้ใหม่ซีซั่นหน้านะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ